สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันใหม่ๆ ธรรมชาติสดใส ก็เอาธรรมชาติมาให้ อุ้ย นกขาวบินเทิงพู้น สวยงาม สวยงาม นกเพิ่นร่อนธรรมชาติ กล้องยายซูมบ่ได้ เพราะเป็นกล้องโทรศัพท์ สวยงาม สวยงามเลย เพิ่นบินโชว์ยายอยู่พุ้น สวยงามมาก ค่ะเพื่อนๆค่ะ นกบินจากหม่องหนึ่งไปหม่องหนึ่ง นกบินจากหม่องหนึ่งไปหม่องหนึ่ง โอ้ย สวยงามอีหลีค่ะ เพื่อนเอ้ย ธรรมชาติเฮาเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ข้าวสุดลูกหูลูกตา ข้าวสุดลูกหูลูกตา นี่แหละค่ะ เอาความธรรมชาติมา กลิ่นไอ กลิ่นไอข้าวแม่พี่น้องค่ะ หอมอยู่ทุนๆอยู่ ข้าวใหม่ปลามันเพิ่นหอมเนาะ อันนี้ล่ะเพิ่นว่าข้าวใหม่ปลามัน หอมหลาย หอมหลาย มีความสุขหลายค่ะ เสียงนกเสียงกาก็มาทักทายคุณแม่คือเก่า อุ้ย มื้อใดก็เอาแต่ข้าวแต่น้ำมาให้เพื่อนๆเบิ่ง ก็ความภูมิใจของชาวนาเฮาเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ความภูมิใจ เบิ่งดูพุ้นน่ะ เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่ มีเสียงกบพร้อม เสียงกบก็มีพี่น้อง <laughs> แต่กบอยู่นาน่ะ โอ้ย พ่อใหญ่ตัดหญ้ายังถากหลังกบไปนำเลย ยายย่างนี่กบก็แล่นนำไฮ่นาต่อมต่ำต่อมต่ำ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เอาความธรรมชาติมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่เช้า พุ้นนะคะ <coughs> โอ้ย สะออนหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ อะไรก็ไม่เท่า เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า